ผมอาร์มจาก 99 เจเอสเค นะครับสำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้มารีวิวเครื่องตัดหญ้านะครับแต่ว่าผมจะมารีวิวแล้วก็จะมาแนะนำสายสะพายเครื่องตัดหญ้านะครับตัวนี้เป็นสายสะพายของแบรนด์ EFCO นะสำหรับท่านไหนที่ใช้เครื่องตัดหญ้า EFCO ตัวรุ่น DSS 500 สายสะพายตัวนี้มันจะมาพร้อมกับตัวเครื่องตัดหญ้าแต่ตอนนี้ของทางแบรนด์ EFCO เขาก็ได้เอาสายสะพายตัวนี้เข้ามาผมเองอะทำไมผมถึงอยากแนะนำตอนที่ผมเอาไปถ่ายรีวิวให้กับทุกท่านเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ๊ยสายสะพายตัวนี้มันค่อนข้างดีมันนุ่มมากเลยมันนุ่มแล้วมันมีบ่าตัวรับตัวกระจายน้ำหนักที่ดีมันมีตัว ประคองเอวนะครับซึ่งมันจะ balance น้ำหนักของเครื่องตัดหญ้าได้ดีมากๆผมก็เลยอยากจะเอามานำเสนอสายสะพายที่ดีมันจะช่วยทำให้ซับแรงกระจายแรงน้ำหนักของตัวเครื่องตัดหญ้าในรุ่นนั้นๆน่ะทำให้เรารู้สึกไม่เมื่อยล้าจากการใช้เครื่องตัดหญ้าในระยะเวลานานๆสายสะพายที่ดีมันจะช่วยเรื่องนี้มากๆสำหรับท่านไหนที่มีปัญหาสายสะพายรุ่นเดิมๆที่แถมมาให้กับเครื่องแล้วรู้สึกว่าสายสะพายตัวนั้นน่ะมันไม่ค่อยดีกันมันกระจายน้ำหนักไม่ค่อยดีนะก็เลยอยากจะนำเสนอของสายสะพายตัว EFCO ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าราคาอยู่พันต้นๆนะครับเป็นราคาดีมากเทคนิคของผมเวลาที่เราจะปรับสายสะพาย EFCO ตัวนี้ทุกคนปรับไปเลยนะครับสมมุติว่าสายสะพายตัวนี้มันหลวมมาให้เนี่ยมันก็จะไม่เข้าฟิกเข้าตัวกับทุกคนหรอกให้คุณใส่ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆไปเลยทีนี้เนี่ยเวลาเราปรับเนี่ยให้คุณปรับดึงตัวชุดสายสะพายตัวนี้ก่อน ของ EFCO ปรับง่ายด้วยพอเราปรับตรงนี้เรากระชับตัวเราเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เรามาดึงตัวนี้มันจะเป็นตัวประคองเอวมันจะเป็นตัว balance น้ำหนักให้เราอีกทีหนึ่งเวลาเราปรับควรที่จะให้ตัวเกี่ยวหูเครื่องเนี่ยให้มันมาอยู่ในระดับเอวของทุกคนอย่าปล่อยให้มันห้อยเกินไปถ้าห้อยเกินไปเวลาคุณตัดหญ้าคุณจะต้องก้มเยอะๆมันจะปวดหลังให้ปรับลักษณะประมาณนี้แล้วเวลาเราปรับแล้วให้เราลองดูซิว่าสายสะพายบ่าคู่ด้านบนเนี่ยมันมีการกระชับตัวของเราได้ดีมากน้อยขนาดไหนพยายามปรับให้มันมีความกระชับตัวที่มันเท่ากันพอคุณปรับได้อย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บและเราเวลาเราสะพายเครื่องตัดหญ้ามันจะไม่หนักนะครับมันจะช่วย save ในเรื่องนี้มาผมยกตัวอย่างอย่าง EFCO DSN 500น้ำหนักมันเยอะคุณก็จะต้องมีสายสะพายที่ดีๆคุณมีน้ำหนัก 7-8 โลผมก็แนะนำว่าสายสะพายดีมีชัยไปกว่าครึ่งให้คุณพอคุณปรับที่ตัวเสร็จแล้วเนี่ยให้คุณลองใส่ดูสรีระการปรับสายที่ถูกต้องเนี่ยคือต้องให้เครื่องมี balance อย่างนี้แล้วให้ตัวหัวตัดหญ้าหัวเกียร์ทิ่มลงพื้นลักษณะประมาณนี้ประมาณ30 องศาทีนี้เนี่ยหลังจากที่คุณปรับแล้วใช่ไหมครับคุณเอามาลองใส่กับตัวเครื่องก่อนคุณลองดูซิว่ามันมีการที่สายสะพายรู้สึกมันตึงฝั่งไหนไปหรือเปล่าหรือฝั่งไหนหย่อนไปหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าฝั่งทางด้านนี้นะครับมันหลวมไปให้คุณปรับทางด้านนี้ให้มันกระชับตัวขึ้นกว่าเดิมด้านนี้ปรับให้มัน balance กันเพราะว่าถ้าคุณไม่ balance เนี่ยมันจะเหมือนคุณสายสะพายที่เป็นบ่าเดียวเลยแต่ถ้าคุณ balance ทุกอย่างโอเคหมดแล้วเนี่ยคุณจะไม่ได้รู้สึกว่าเครื่องตัดหญ้า EFCO เครื่องตัดหญ้าที่คุณใช้นั้นๆเนี่ยมีน้ำหนักเยอะมันจะช่วยซับแรงกระจายแรงน้ำหนักได้ดีมากแล้วยังสายสะพาย EFCO ก็ต้องบอกตรงว่ามันเป็นนวมนุ่มๆนะครับมันจะค่อนข้างสวมใส่สะพายไปมันจะรู้สึกนุ่มไม่ค่อยแบบว่ามีอาการแบกสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะไอ้บ่าตัวนี้เขาทำมากว้างพอมากว้างมันจะกระจายน้ำหนักได้ดีเวลาที่คุณได้สายสะพายไปแล้วที่ดีเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะ balance ทุกอย่างเวลาเราตัดเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันไม่หนักมันจะรู้สึกว่าปกตินะครับช่วย save แรงในการตัดหญ้าของเรานะครับเพราะบางทีการตัดหญ้าเราไปอยู่ที่ที่โล่งบางทีมันก็เหนื่อยจากแสงแดดอากาศที่มันร้อนอยู่แล้วแล้วเราจะต้องมานั่งแบกเครื่องตัดหญ้าพวกนี้อยู่แล้วการที่จะไปใช้เครื่องตัดหญ้าตัวเบาๆมาใช้ก็ไม่ไหวนะครับมันอาจจะสู้งานไม่ได้นะครับมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับงานที่เราจะต้องใช้งานสำหรับสายสะพาย EFCO ตัวนี้นะครับผมแนะนำเลยนะสำหรับท่านไหนที่แบบต้องการจะหาสายสะพายในการใช้งานอย่างตัวบางก้านตัดหญ้าตัวนี้นะด้านในเป็นนวมนุ่มๆอย่างนี้มาให้มันจะซับเราสายสะพายตัวนี้มันเตี้ยไปให้คุณจับขึ้นมาอีกประมาณนี้รู้สึกว่าอุ้ยปรับแน่นตัวแล้วเราจะไม่สบายตัวนะครับยิ่งกระชับตัวเราเท่าไหร่มันยิ่งกระจายแรงน้ำหนักได้ดีเรื่องนี้สำคัญมากๆอยากให้ลองเปิดใจสายสะพายบาคู่ดูเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาร์มก็เป็นคนหนึ่งที่เคยใช้สายสะพายบาเดี่ยวเพราะว่าการใช้สายสะพายบาคู่มันจะรู้สึกอึดอัดหรือว่ารู้สึกไม่ค่อยถนัดแต่พอรุ่นใหม่ๆมานะครับมันเริ่มมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นทำให้สายสะพายปรับได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สายสะพายมีนวมที่นุ่มเราใส่กับเครื่องตัดหญ้าแบบนี้มันจะยิ่งรู้สึกสบายเรื่องนี้ก็อยากจะแนะนำทุกคนเลยนะครับเปิดใจลองใช้สายสะพาย EFCO ตัวนี้ดูนะครับเป็นสายสะพายตัวหนึ่งที่ผมคิดว่า 1 เข้าเนื้อเข้าตัวเราได้ดี 2 ทำให้เราไม่เหนื่อยล้าจากการตัดหญ้าในระยะเวลานานๆแล้วก็ 3 คือในเรื่องของราคาต้องบอกว่าราคาไม่ได้แพงมากจนเกินไปสำหรับท่านไหนที่สนใจสายสะพาย EFCO แบบนี้นะครับสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับทาง 99JSK ของเราได้เลยมีสายสะพายตัว EFCO แบบนี้นะครับพร้อมจำหน่ายกับทุกท่านสำหรับท่านที่คิดว่าอยากจะลดภาระในการแบกเครื่องตัดหญ้าพวกนี้แล้วก็อาจจะเอื้อมสายสะพายรุ่นตัวที่มัน top กว่านี้ไม่ถึงตัว EFCO ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าตอบโจทย์สำหรับการใช้งานของท่านแน่นอนนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะเอาตัวไหนมานำเสนอนะครับยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ